คลื่นสมองหรือสมองของเราเนี่ยมันจะส่งคลื่นนะครับออกมาตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลยก็สมองของเรานะครับเปรียบเสมือนเครื่องมือนะครับในการช่วยเหลือเราในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้สำเร็จถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นการคิดไอเดียนะครับการคิดคำนวณ การคิดแก้ปัญหานะครับรวมถึงการคิดเรื่องไร้สาระคิดเรื่องเครียด คิดเรื่องมีความสุขหลาย ๆ อย่างมากมายนะครับเราต้องอาศัยสมองของเรา คราวนี้นะครับเราอยากจะใช้สมองได้อย่างเต็มที่ เราต้องรู้นะครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยสมองเนี่ยมันทำงานยังไงบ้าง คลื่นสมองเนี่ยจะเกิดขึ้นในทุกๆ ช่วงของวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีหลายคลื่นมากเลย เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่า หนึ่ง วันเนี่ยมันเกิดคลื่นอะไรบ้างนะครับในช่วงเวลาไหนบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวคลื่นสมองตรงนั้นเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดในเรื่องของคลื่นสมองนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยหัดที่จะเก็บเกี่ยวนะครับผลประโยชน์กับคลื่นสมองที่มันปล่อยออกมานะครับในทุกๆวันของเราในทุกๆช่วงเเวลาวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีคลื่นสมองเนี่ยเราจะได้เอาออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ การใช้คลื่นสมองให้มันถูกต้องตามช่วงเวลาของแต่ละวันเนี่ยมันทำให้เราประหยัดพลังงานด้วยนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดด้วย มาดูคลื่นสมองที่หนึ่งเลยครับที่เราใช้กันทั่วไปเลยก็คือคลื่นเบต้านะครับคลื่นเบต้าเนี่ยจะเป็นคลื่นที่เราเนี่ยมีการตื่นตัวนะคือรู้เห็นนะครับในชีวิตประจำวันทั่วไป เมื่อเราตื่นนอนแบบว่าออกไปทำงานนะครับไปโรงเรียนดูหนังฟังเพลงนะครับพูดคุยกับคนทั่วไปเนี่ยนี่แหละครับคือคลื่นเบต้ามันจะมีความถี่ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับความถี่ของมันจะสูง เพราะอะไรครับเพราะเราเจอเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย มันทำให้เรารับเรื่องเข้ามามากมาย เพราะฉะนั้นคลื่นเบต้าเนี่ยมันจะเป็นคลื่นที่มีความถี่สูง มีความสับสนวุ่นวายในแต่ละวันสูงมากคลื่นสมองตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคลื่นที่ทำให้เราเนี่ยนะครับ มีความคิดวิเคราะห์แยกแยะรวมถึงมีเรื่องราวมากมายนะครับในหัวเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคลื่นนี้เนี่ยบางคนบอกว่ามันจะเป็นคลื่นที่วุ่นวายหรือไม่ดีหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้สึกตัวของเราตลอดเวลา หรือเรียกว่าเราตื่นรู้ตลอดเวลาคลื่นนี้นี่จะเป็นเหมือนครูนะครับเมื่อเราออกไปเจอเหตุการณ์ภายนอก เราเห็นปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าจับตัวเองได้ว่าเราอยู่ในคลื่นนี้เนี่ยแล้วเรารู้สึกยังไง ปล่อยคลื่นอะไรออกมาบ้าง พอมันเป็นคลื่นเบต้าปุ๊บเฮ้ยแล้วมันมีความเครียด ความโกรธความเกลียดความอาฆาตหรือเปล่า เราจะเริ่มจับตัวเองได้นะครับแต่เราต้องรู้ว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยสมองเราปล่อยคลื่นเบต้าออกมา ซึ่งมีความถี่ค่อนข้างสูงและวุ่นวายมาก คลื่นที่สองคือคลื่นอัลฟานะครับคลื่นอัลฟาเนี่ยมันจะเป็นคลื่นที่สงบเยือกเย็นนะครับเป็นคลื่นที่ง่ายๆ คือเหมือนเวลาเรานั่งสมาธิ เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ในตัวเองนะไม่ได้คิดวุ่นวายอะไรนะนั่นแหละครับเขาเรียกว่าคลื่นอัลฟาซึ่งคลื่นอัลฟาเนี่ยมันจะเป็นคลื่นที่เรานั่งสมาธิและอยู่ในสมาธินะไม่ใช่นั่งสมาธิแล้วคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้วุ่นวายมันก็ยังอยู่ในคลื่นเบต้านะครับเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิเนี่ยมันจะอยู่ในคาบเกี่ยวคาบเกี่ยวระหว่างเบต้ากับอัลฟาแต่ถ้าเรานั่งสมาธิอยู่ในสมาธิจนชินแล้ว เราจะเข้าสู่คลื่นอัลฟาและคลื่นอัลฟานี่แหละนะครับจะมีความถี่ที่กลางๆนะนิ่งสงบเยือกเย็นนะครับคลื่นอัลฟาเนี่ยถ้าใครมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิบ่อยๆนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าเมื่อสมองปล่อยคลื่นอัลฟาเนี่ยเราจะมีความนิ่งนะครับมีความสุขระดับหนึ่งนะครับเยือกเย็นมากซึ่งคลื่นอัลฟาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับด้วยการนั่งสมาธินะครับมันจะเป็นคลื่นที่เอาไว้ปรับพลังงานของเราปรับวิธีคิดปรับอารมณ์ของเราได้เพราะฉะนั้นคลื่นอัลฟาจึงสำคัญในศาสนาพุทธหรือทางตะวันออกของเราเนี่ยก็จะชอบในเรื่องของการนั่งสมาธิเพื่อปรับสมองให้อยู่ในคลื่นอัลฟานะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวไปคลื่น เทต้าซึ่งคลื่นสมองที่สามนี้ก็คือคลื่นเทต้าคลื่นเทต้าเนี่ยมันเป็นคลื่นที่ ถ้าพูดตรงๆนะครับเป็นคลื่นที่กึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับเป็นคลื่นที่ถ้าเป็นนักเรียนของผมนะครับที่เรียนเอ่อเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ใช้ช่วงเวลานี้แหละนะครับช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยแหละหรือง่วงง่วงงัวเงียนี่แหละคลื่นนี้เป็นคลื่นที่สำคัญมากนะครับในการที่เราจะดึงดูดเสกหรือสร้างอะไรขึ้นมานะครับถ้าใครอยากรู้นะครับว่าการใช้คลื่นไอ้เทต้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับและมันต้องใช้ในรูปแบบไหนขั้นตอนไหนในการดึงดูดนะครับร่วมกันกับคลื่นสมองเทต้าเนี่ย ก็สามารถนะครับลงเรียนคอร์สออนไลน์ของเราได้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะครับก็ใครสนใจก็หลังไมค์ได้นะครับมันจะเป็นการรวบรวมนะครับเกี่ยวกับกฎทางวิทยาศาสตร์นะครับและวิธีการใช้งานในการดึงดูดทั้งหมดเลยนะซึ่งคลื่นเทต้าเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับคลื่นเทต้าเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่เราก่อนจะนอนและเราตื่นนอนเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนอนกับตื่นนอนเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่คุณจะเริ่มดึงดูดเสกหรือสร้างอ่าบางคนบอกว่าต้องมานั่งเอ่อเพ่งนะครับมามาหรือยังนะครับมาหรือยังมันไม่ใช่นะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของความเครียดแล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับคลื่นเทต้าที่เราจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเครื่องทุ่นแรงของเราได้นะครับไม่ว่าคุณจะมีทฤษฎีอะไรมากมายนะครับจะออกแรงเยอะมากมายผมบอกเลยว่าถ้าคุณใช้คลื่นเทต้าได้อย่างถูกต้องนะครับมันเหมือนคุณมีคนช่วยทำงานสิบคนหนึ่งร้อยคนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดของคุณมันเลยใช้งานได้ผลในคลื่นเทต้าครับและเมื่อคุณเข้าสู่คลื่นเทต้าและคุณสามารถนะครับผมใช้คำว่าสามารถนะครับควบคุมนะครับตัวเองหรือความรู้สึกหรือการดึงดูดของตัวเองได้จริงๆในคลื่นเทต้าเมื่อไหร่เราจะเข้าสู่ในช่วงการหลับ อืมหลายๆคนงงใช่ไหมว่ากฎแรงดึงดูดมันทำงานยังไงมันทำงานตอนคุณหลับ ทุกวันนี้เราหลับนะครับเราหลับเรานอนแต่เราหลับไปโดยที่ทิ้งไปเปล่าๆเหมือนเราทิ้ง การทำงานของเราด้วยการหลับจริงๆแล้วการหลับของเราช่วงนั้นแหละที่กฎแรงดึงดูดมันทำงาน แต่เมื่อเราไม่มีความรู้ในการใช้งานของกฎแรงดึงดูดเราเลยไม่สามารถเสกสร้างหรือดึงดูดได้เราก็เลยนอนไปฝันดีฝันร้ายฝันนู่นฝันนี่ใช่ไหมจริงๆแล้วเมื่อเราเข้าสู่คลื่นเทตาแล้วเราใช้งานอย่างถูกต้องเราจะเข้าสู่คลื่นเดลต้าซึ่งคลื่นนี้มันจะเป็นคลื่นที่จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกทำงานควบคู่กันมันจะทำงานให้คุณนะครับซึ่งถ้าใครอยากรู้วิธีการทำงานทั้งสองคลื่นนี้รวมถึงจิตสำนึกจิตใต้สำนึกก็เรียนในคอร์สออนไลน์นะครับเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดอันนั้นมีครบเลยนะครบทุกอย่างนะครับเป็นคอร์สสิบห้าวันยังไงถ้าใครสนใจก็หลังไมค์นะครับเพราะว่ามันสำคัญมากเกี่ยวกับการดึงดูดถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณก็คิดว่าการดึงดูดนี่คือการคิดบวกการออมองโลกในแง่ดีจริงๆแล้วมันไม่ใช่เราจะสังเกตเห็นว่าคนมองโลกในแง่ดีเยอะมากคนคิดบวกเยอะมากแต่คนที่จะดึงดูดได้จริงๆเขาจะรู้วิธีมันคือการแฮกนะครับทำงานควบคู่กันของคลื่นสมองคลื่นทั่วไปที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับและจิตสำนึกจิตใต้สำนึกของเราด้วยนะครับวันนี้ก็เอามาให้ความรู้เกี่ยวกับคลื่นสมองตรงนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนหยิบฉวยนะครับความรู้ตรงนี้เอาไปปรับใช้กับตัวเองให้ได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
เรียนสด อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จที่จะสอนสดๆเนี้ย ในวันที่สิบเอ็ดเหลืออีกไม่กี่วันละในวันที่สิบเอ็ดธันวาถึงวันที่สิบห้าธันวา นะครับสอนสดๆผ่านซูมเห็นหน้าชัดแจ๋วเลย ถามตอบได้เลยสงสัยอะไรถามตอบสดๆนะครับสดๆเลยนะอ่าเรียนห้าวัน ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับเรียนผ่านซูมในคอร์สนี้เนี่ยตอนแรกผมบอกว่า มีเขียนบันทึกเป็นก็ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ และผมก็ใส่เรื่องของจิตวิญญาณหรืออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จก็คือเกี่ยวข้องกับจินตนาการในซีซั่นหนึ่งเข้าไปแล้วแต่ซีซั่นสองผมได้เตรียมเนื้อหาของจินตนาการเนี้ย ให้มันตรงเข้ามา กับเรื่องกฎแรงดึงดูดและจิตวิญญาณพร้อมกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นซีซั่นสองจะพูดถึงจินตนาการอีกรอบหนึ่งที่ลึกขึ้นแล้วก็เสริมด้วยการเขียนบันทึกให้ได้ นะจำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้าคุณเขียนบันทึกเป็นเนี่ยคุณจะอยากนั่งสมาธิใครที่ไม่ชอบนั่งสมาธินั่งไม่ได้คุณจะอยากเอง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจตรงนี้นะครับเรียนสดห้าวันนะครับราคา สามพันห้าร้อย บาทนะ